สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Chaya trip พาทุกคนมาเที่ยวงาน งานไหมมัดหมี่และของดีเมืองชลบทค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งานนี้ก็จัดขึ้นวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง นะคะ แปด ถึง สิบสองค่ะทุกคน
ต่อไปนะครับ
ตอนนี้ชยาอยู่ในงานแล้วค่ะ
จากโรงเรียนชนบทศึกษานะครับ
ก็เลยจะบอกว่าวันนี้เนี่ย
คุณสิริ
ชยาพาทุกคน
พัฒทิพรนะครับลูกบัวรองผู้อำนวยการโรงเรียนชนบทศึกษานะครับ
มาเบิงหมอลำดูสิ หมอลำ
และคุณภูเบศ
คณะไหนเดี๋ยวชยาสิพาทุกคนมาเบิงบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ
ชนนะครับจาก รองผู้อำนวยการโรงเรียนชนบทศึกษาเช่นเดียวกันครับ
อ่ะทุกคน ตอนนี้ชยา มาเบิง หมอลำค่ะ วันนี้หมอลำคณะ
ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนชนบทศึกษาทั้งสองท่านนะคะ
อะไรเนี่ย หมอลำลูกทุ่ง คำผุนร่วมมิตรนะคะ
สำหรับตัวแทนจากโรงเรียนชนบทศึกษา
คำผุนร่วมมิตรค่ะทุกคนคะ
ขอขอบพระคุณนะคะ
ชยามาอยู่หน้าฮ้านละค่ะออนอัวหน้าฮ้านเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้
ส่วนของวงโปงลาง ที่มาให้ความบันเทิงกับพวกเราในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวพาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนชนบทศึกษาท่านดรวรรณปกรณ์ขวดน้อย
เพิ่นกำลังจัดหน้าฮ้านอยู่ค่ะ
พร้อมคณะครูนะคะที่ฝึกซ้อม
ตอนนี้ ก็เริ่มพากัน
นักเรียนโรงเรียนชนบทศึกษา
อุตส่าห์จองที่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
บันเทิงนะคะกับงานของเราในค่ำคืนนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะและวันนี้ยังส่งตัวแทนนะคะในส่วนของรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนชนบทศึกษามาร่วมเดินแบบกับเราด้วยค่ะ
นี่
โรงเรียนชนบทศึกษาไม่ได้มีแค่คู่เดียวด้วย
โรงเรียน
อ่ะ
ชนบทศึกษาครับ
ทุกคนคะ
เชิญเลยครับ
อ้วนๆหน้าฮ้านกันหน่อยค่ะ นี่
สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับนายแบบและนางแบบจากโรงเรียนชนบทศึกษาอีกหนึ่งคู่ค่ะเป็นคุณครูนะคะทั้งสองท่านนะคะ กับคุณครูพัชรกมลปีนักเกคุณครู
อันนี้ ชยาพาทุกคนดูบรรยากาศก่อนนะคะ กำลังเซตหน้าฮ้านอยู่ค่ะ ยังบ่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า หมอลำจะเริ่มทำการแสดงประมาณนะคะ ประมาณสองทุ่มค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ชยาจะพาทุกคนไปดูการเดินแบบผ้าไหมก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าเพิ่นเริ่มแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งหมอลำอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับคลิปนี้ชยา ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตาม คลิปต่อไปในเด้อจ้า เดี๋ยว Chaya จะ ลงหมอลำให้ดูค่ะ คืนนี้ยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ต่อ ให้กับ ท่านดรวิดีผิวรัตน์นะครับ ผู้ควบคุมวงโปรงลางตำนานไหมนะครับ ได้ขับกล่อมสักสองสามผลงานเพลงนะครับ ก่อนที่จะส่งต่อเวทีให้กับ คำผุนร่วมมิตรครับเรียนเชิญครับ